ตามออกเสียงพร้อมๆกัน พุทธบูชา ธรรมบูชา สังฆบูชา เจ้าฟ้าพระมหากษัตริย์ ข้าพเจ้า ขอบูชา คุณบิดามารดา ข้าพเจ้า ขอบูชา ครูบาอาจารย์ ข้าพเจ้า ขอบูชา พระเงินพระทอง พระแก้วพระการ ข้าพเจ้า ขอบูชา พระเกจิอาจารย์ ทุกทุกพระองค์ ข้าพเจ้า ขอบูชา เจ้าฟ้าพระมหากษัตริย์ ทุกยุคทุกสมัย ทุกทุกพระองค์ ข้าพเจ้า ขอบูชา พ่อแก่ฤาษี ทุกทุกพระองค์ ข้าพเจ้า ขอบูชา เง็กเซียนฮ่องเต้องค์พระโพธิสัตว์กวนอิม ไทยเสียนเล่ากรุง หกลกซิ่ว โปยเซียน ข้าพเจ้า ขอบูชา พระศิวะ พระนารายณ์ พระพรหม พระตรีมูรติ พระแม่อุมาเทวี ทุรคากาลี แม่รัศมี แม่สวดี แม่พระธรณี แม่พระคงคา แม่พระเพลิง แม่พระพาย แม่พระโพธิ์ศพ พระพิฆเนศ ขันธกุมาร ข้าพเจ้า ขอบูชา พระทองนิ้วราย ยี่โกหง เรียนแปะฟ้าประทาน ข้าพเจ้า ขอบูชา แม่ตะเคียน ปากคลองตลาด แม่ตะเคียน บ่อเพชรบ่อพลอย ข้าพเจ้า ขอบูชา พ่อปู่ศรีสุโธ แม่ย่าปทุมมา ข้าพเจ้า ขอบูชา ไอ้ไข่วัดเจดีย์ ไอ้จุกดำที่โชคดี น้องเก้า30 ล้าน100 ล้าน ข้าพเจ้า ขอบูชา เทพเทวดาทั้งหลาย มนุษย์ทั้งหลาย สรรพสัตว์ทั้งหลาย สรรพวิญญาณทั้งหลาย ที่รู้จักก็ดี ไม่รู้จักก็ดี ที่ล่วงลับไปแล้วก็ดี ที่ยังมีชีวิตอยู่ก็ดี ที่มีส่วนเกี่ยวข้อง ในชีวิตของข้าพเจ้า ข้าพเจ้า ขอสิ่งขอพร ขอบารมี จงมา ประสิทธิ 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 ประทานพร ให้แก่ข้าพเจ้า บอกชื่อนามสกุลวันเดือนปีเกิดบ้านเลขที่ตำบลอำเภอจังหวัดนึกอธิษฐาน ว่าพร้อมกันเนาะขอให้ข้าพเจ้า ครอบครัวข้าพเจ้า บุตรบริวารของข้าพเจ้า กิจการงานของข้าพเจ้า ที่อยู่ที่อาศัยของข้าพเจ้า จงมีความสุข จงมีความเจริญ ด้วยอายุวันนะ สุขะพละ หมดเคราะห์หมดโศก หมดโรคหมดภัย หมดพระเสนียดจัญไร ทุกทิวาราตรี กาลนานเธอ ว่าพร้อมๆกันนะก็เสียงดังๆมะอาโอ มะอาโอ มะอาโอ ทุกขัง อนิจจัง อนัตตา ทุกขัง อนิจจัง อนัตตา ทุกขัง อนิจจัง อนัตตา พุทโธ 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 ค้าขายดี มีกำไร ไม่ขาดทุน ค้าขายดี มีกำไร ไม่ขาดทุน ค้าขายดี มีกำไร ไม่ขาดทุนสาธุสาธุ
ส่วนที่เทียนทอง
เดี๋ยวรับธูปคนละ4 ดอกนะ
จะมีราคา
ดอกแรกก็ปักตรงนี้
แล้วแต่จิต
ดอกที่สองก็ปักตรงกลางแล้วก็ปักซ้ายปักขวานะครับเสร็จแล้วก็ไปรอที่นู่น ช่วยกันเลยคนเดียวเลย ช่วยทำงานหน่อยดิไปไหนก็แล้ว ช่วยกันทำเนาะมันจะได้สะดวกได้สบาย ก็ปักดอกตรงกลางดอกซ้ายดอกขวาดอก ค่อยๆครับใส่รองเท้าเดินใส่รองเท้าเลยใส่รองเท้าเดินเลยไม่ต้องถอดค่อยๆใจเย็น พระมาลัยดับไฟนรกเทวดาเบื้องบนเทวดาเบื้องล่าง ก็ใส่เท้าแล้วใส่รองเท้าเลยลูกไม่ต้อง ค่อยๆค่อยๆเดิน ลง ตรงกลางหนึ่งดอกนะครับนั่นคือพระมาลัยดับไฟนรกแล้วกลับไปตั้งที่เดิมเนาะ เดี๋ยวไวยาวัจกรจะพาโยมสวดพุทธคุณธรรมคุณสังฆคุณ ค่อยๆเดิน ไม่ต้องรีบเนาะ ตรงนี้ก็เชงเม้งแล้วก็ ตรุษไอ้สงกรานต์ เชงเม้งสงกรานต์ก็มีการอุทิศบุญให้ปู่ย่าตายายโคตรพ่อโคตรแม่โคตรผัวโคตรเมียอะไรก็นึกไป เนาะ ญาติทางพ่อญาติทางแม่อะไรก็นึกไปด้วย ตัวเราก็นึกไปในตัว มาดูด้วยตรงนี้ธูปเนี่ยตรงนี้กระถางธูปตรงนี้มันขยับสักคนนี่ ขยับให้ดีๆหน่อย แต่เรายอมปักก็ยังว่าแหละ ปักไปขวางไปขวางมาขวางไปขวางมาปักช้าปักเร็ว จ้าจ้า พวงมาลัยไม่ได้แขวนครับใช้เอาธูปอย่างเดียวพวงมาลัยถือไปครับ เอาถือพวงมาลัยไป อย่าเอาพวงมาลัยแขวนเอาแค่ธูปอย่างเดียว ไม่ได้บอกเอาพวงมาลัยแขวน เอากลับคืนไปแล้วไปนั่งที่เดิม เอาพวงมาลัยกลับไปก็ให้เอาธูปกลับอย่างเดียว ที่รัก แล้วค่อยเดินครับ โอ้เจ้าหน้าที่ไวยาวัจกรจะพาโยมสวดมนต์ พุทธคุณธรรมคุณสังฆคุณ
แล้ว
บุญจันทร์สรรเสริญพระพุทธเจ้าพระธรรมเจ้าพระสงฆ์เจ้า
ไม่ต้องแขวนครับไม่ต้องแขวนจ้า ไปด้านนู้นเลยแต่แล้วไปกลับที่เดิมเลยครับกลับที่เดิมเลย
รู้เลย
ก็กลับมานั่งที่เดิมนะ ก็ ไหว้ โดยเฉพาะ ด้านหน้า องค์หน้าเมรุ องค์ยืนก็อย่างที่หลวงพ่อบอกก็ร่วมแห่ผีปู่ผีย่า บรรพบุรุษ แล้วก็ไหว้พระมาลัยดอกไฟ คือสวดอิติปิโสภควา ก็เชิญนะครับ เสร็จจากการสวดพุทธคุณธรรมคุณสังฆคุณแล้วก็เดี๋ยวหลวงพ่อก็จะ ประกอบพิธีบวงสรวงเป็นการขอสิทธิ์จากพระขอพรจากเทวดา ขอโชคขอลาภขอความสำเร็จขอความสิริมงคล นะก็จะมีการประกอบพิธี ช่วงนี้คงจะพร้อมแล้วนะถ้าพร้อมแล้วก็ร่วมกันสวดพร้อมๆกัน นะท่านใดสวดได้ก็ออกเสียง นะเพื่อความเป็นมงคลแก่ตัวเราครอบครัวเรา เริ่มนะครับ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโม ตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมา พุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะ อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ อิติปิโสภะคะวาอะระหังสัม สัมพุทโธ เวียนชาจารณสัม โนสุขโตโรกวิทูอนุตต ปุริสธรรมสารติสาธาเทว สานังพุทโธ ภะคะวาติสวา โตภะคะวตาธัมโมสันเทีย อากาลิโกเฮ หิปัสสิ โอปะนะยิโกปัจจ ตัง ทิตามโพวินยูเฮียนติสุปฏิปัน ภะคะวะโตสาวกสังโฆอุจุปฏิ ภะคะวะโตสาวกสังโฆญาณปฏิปัน ภะคะวะโตสาวกสังโฆสามีจิ ภะคะวะโตสาวกสังโฆยติ จัตต ริปุริสยุคานิ สัพปุริสปวงคลาเฮสัพพะคะวะ สาวกสังโฆอา ปาหุเนยโยทาคิเนย อัญชริงกรณีโยอนุต ปุญญาเขตังโลกัสส ติ อิปิโสภะคะวะอะระหังสัม สัมพุทโธเวียชาจารณสัม สุขโตโรกวิทูอนุตตโรปุริสัต มาสารติสาธาเทวมนุษย์ นางพุทโธภะคะวาติสวาคา ภะคะวะตาธัมโมสันเทียนทิโก ริโกเฮหิปัสสิโก โอปะนะยิ ปัจจ ตังเว ทิตา วินโยเฮียนติสุปฏิปัน ภะคะวะโตสาวกสังโฆ อุชุปฏิปัน ภะคะวะโตสาวกสังโฆ ยะปฏิปันโนภะคะวะ สาวกสังโฆสามีจิปฏิปัน สาวกสังโฆยะทิทางจัตตาริปุริส นิอันตปุริสปุคาราเฮสัพพะก สาวกสังโฆอาหุเนย ปาหุเนยโยทาคิเนย อัญชลีกรณีโยอนุต ปุญญาเขตังโลกัสส ติ อิติปิโสภะคะวะอะระหังสัม สัมพุทโธเวียชาจารณสัมปัน สุขโตโรกวิทูอนุตตโรปุริสัต มาสารติสัทธาเทวมัน สาทังพุทโธภะคะ วาติสว คาโตภะคะวตาธัมโมสันเตีย อากาลิโกเอหิปัสสิโกโอปะนะหิ ปัจจ ตังเวทิตา วินยูเหียนติสุปฏิปันโนภะคะวะ สาวกสังโฆอุชุปฏิปัน ภะคะวะโตสาวกสังโฆญายปฏิปัน ภะคะวะโตสาวกสังโฆสามีจิปฏิ ภะคะวะโตสาวกสังโฆยะทิทางจัต ริปุริสยุคานิอันตปุริสปุ เอนสภะคะวะโตสาวกสังโฆอา ปาหุเนยโย ทาคิเนยโยอัญชลีกรณี อนุตตรังปุญญาเขต โลกัสสติ
นะโม ตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโตสัมมา สัมพุทธัสสะนะโมตัสสะ ภะคะวะโตอะระหะโต สัมมา สัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะ ภะคะวะโตอะระหะโตสัมมา สัมพุทธัสสะ อิมินาสกาเลนะ พุทธังอภิปูชยามา อิมินาสกาเลนะ ธัมมังอภิปูชยามา อิมินาสกาเลนะ สังฆังอภิปูชยา มา ขอสิ่งขอพร ขอบารมีจากพระพุทธเจ้า ทั้งห้าพระองค์ว่านะโมพุทธายะ ขอสิ่งขอพรขอบารมีจากพระธรรม คำสั่งสอนของพระผู้มีพระภาคเจ้า 84,000 พระธรรมขันธ์ ขอสิ่งขอพรขอบารมี จากพระสงฆ์สาวกของพระผู้มีพระภาคเจ้า และอริยสงฆ์ ขอสิ่งขอพรขอบารมี จากพระแก้วมรกตขอสิ่งขอพรขอบารมีจากพระพุทธชินราช พระพุทธชินสีขอสิ่งขอพรขอบารมีจากพ่อเพชร ขอสิ่งขอพรขอบารมีจากหลวงพ่อทองคำวัดไตรมิตร ขอสิ่งขอพรขอบารมี จากหลวงพ่อมีณสำนักฤาษีเนรธาตุพุทธคุณ ขอสิ่งขอพรขอบารมีจากพระแก้วพระการพระเงินพระทองณวัดสว่างอารมณ์ ขอสิ่งขอพรขอบารมีจากพระโตวัดพนัญเชิง ขอสิ่งขอพรขอบารมีจากหลวงพ่อโตวัดป่าเลไล ขอสิ่งขอพรขอบารมีจากพระโต วัดหลักสี่ ขอสิ่งขอพรขอบารมีจากพระโตวัดกริยา ขอสิ่งขอพรขอบารมี จากพระโตวัดบางพลี ขอสิ่งขอพรขอบารมี จากหลวงพ่อโสธร ขอสิ่งขอพรขอบารมี จากหลวงพ่อวัดไร่ขิง ขอสิ่งขอพรขอบารมีจากพระร่วงโรจนฤทธิ์องค์พระปฐมเจดีย์ ขอสิ่งขอพรขอบารมีจากหลวงพ่อวัดบ้านแหลม ขอสิ่งขอพรขอบารมีจากหลวงพ่อเขาหลวงพ่อวัดเขาตะเขาหลวงพ่อทอง ขอสิ่งขอพรขอบารมี จาก หลวงพ่อทวด วัดช้างให้ หลวงพ่อสงฆ์วัดเจ้าฟ้าพระลาลอย เทพเจ้าแห่งภาคใต้ ขอสิ่งขอพรขอบารมีจากสมเด็จพุทธาจารย์โตพรหมรังสี หลวงปู่โต๊ะ หลวงพ่อปานวัดบางลำโพ หลวงพ่อฤาษีลิงดำวัดท่าสุง เทพเจ้า แห่งภาคกลาง ขอสิ่งขอพรขอบารมีจากครูบาศรีวิชัย หลวงพ่อเกษมเขมโก เทพเจ้าภาคเหนือ ขอสิ่งขอพรขอบารมี จากหลวงพ่อคูณวัดบ้านไร่ เทวดาเดินดิน เทพเจ้าภาคอีสาน ขอสิ่งขอพรขอบารมี จากพญาคงพญาพานยายหอม พระนเรศวรมหาราชพระเจ้าตากมหาราชพระพุทธยอดฟ้าจุฬาโลกมหาราช พระปิยมหาราช เสด็จเตี่ยกรมหลวงชุมพร จงมา เปิดทิศเปิดทางเปิดแสงสว่างเปิดพระบารมี เปิดธาตุทั้งสี่เปิดขันธ์ทั้งห้าเปิดทวารทั้งเก้าเปิดอาการ32ประการเปิดมงคล38ประการ พุทธังเปิด ธัมมังเปิด สังฆังเปิด เปิดเปิดเปิดด้วยนะโมพุทธายะ เปิดงานเปิดงานเปิดงานเปิดเงินเปิดเงินเปิดเงิน เปิดทองเปิด